ปิงปอง ปิงปอง ลุงตุ๊บปองชวนน้องๆร้องเพลง เท่งปะปะปะเท่งเท่ง เท่งปะปะปะเท่งเท่งเรามาร้องเพลงแล้วฟังนิทานเรามาร้องเพลงแล้วดูนิทานก่อนนอน สวัสดีครับเด็กๆนิทานก่อนนอนกับลุงตุ๊บปองวันนี้ลุงตุ๊บปองภูมิใจมากลุงตุ๊บปองจะเสนอเรื่องราว แต่ใช้วิธีการร้องแบบเพลงโบราณ ที่ร้องต่อๆกันมานับร้อยร้อยปี ตุ๊บปองกระดีกระดาเอ้อละเหยลอยมาแล้วก็ลอยไป เชิญชวนทุกท่านสำราญสนุกสนานกับเพลงพวงมาลัย ตุ๊บปองไปดูเพลงพวงมาลัยเรื่องโดยตุ๊บปองภาพโดยอัญชลีอารีวงศ์ ตุ๊กติ๊ก กับตุ๊บปองสองพี่น้องดีใจดีใจ คืนนี้ขอบอกให้รู้จะได้ไปดูเพลงพวงมาลัย พ่อเอ๋ยแม่เอ๋ยพร้อมรักลูกเอ๋ยลูกรักอยู่กันใกล้ๆปูเสื่อข้างหน้าเวทีแจ่มจัดชัดดีตั้งอกตั้งใจ เออละเอยลอยมา ลอยมาแล้วก็ลอยไป วันนี้ละฉันมีเรื่องเล่าละเป็นเรื่องเป็นราวณโบราณขานไว้ ครั้งหนึ่งละหนอมีแมวเหมียวรักใคร่กลมเกลียวเนาะเป็นเพื่อนแม่ไก่ แมวเหมียวละต้องออกจากบ้านไปหาอาหารละมาให้สั่งเพื่อนละกำชับกำชาอยู่ในบ้านนะละอย่าออกไปไหนพวงเจ้าเอ๋ยมาไลลาเพื่อนรักไป ก่อนเอ๋ยเออละเอ๋ยลอยมา ลอยมาแล้วก็ลอยไป ยังมีละหมาป่าตัวหนึ่งมองตาละทะมึงจ้องจับน้อแม่ไก่ ข้าวโปรยละมาโรยถนนแม่ไก่หลงกลเดินตามข้าวไป หมาป่าคว้าหมับจับคอส่งเสียงหัวเราะฮ่าฮ่าจับได้ แม่ไก่ร้องขอชีวิตหมาป่าไม่คิดตอบว่าละไม่ได้พวงเจ้าเอ๋ยมาลัยจะทำอย่างไรเนาะแม่ไก่เอ๋ยเออละเอ๋ยลอยมา ลอยมาแล้วก็ลอยไป แมวเหมียวละรู้เรื่องรู้ราวรีบวิ่งโกยอ้าวตามมานอทันใด กลางทางพบลูกหมาป่าแมวเหมียวยิ้มร่านอจะจับให้ได้ สีซอเล่นเพลงเด็กเด็กลูกหมาตัวเล็กสายตาสอดสายเดินตามเสียงซอต้อยต้อยลูกหมาตัวน้อยถูกแมวจับไว้พวงเจ้าเอ๋ยมาลัยลูกหมาตกใจร้องไห้เอ๋ยเออละเฮยลอยมา ลอยมาแล้วก็ลอยไป หมาป่าเสียงดังลั่นป่าละจงปล่อยลูกข้าละมาเสียไวๆถ้าเจ้าละยังขืนยังขัดข้านี้ละจะฟัดกัดกินนอแม่ไก่ แมวเหมียวหัวเราะดังลั่นจะเอาอย่างนั้นละก็ได้ก็ได้ ถ้าเจ้าละทำร้ายเพื่อนข้างั้นลูกหมาป่าละก็กลับไม่ได้พวงเจ้าเอ๋ยมาลัยจะทำอย่างไรกันดีเอ๋ย ตุ๊กติ๊กกับตุ๊บปองสองพี่น้องเลิกคิ้วยักไหล่ อ่ะมาช่วยกันขบคิดตืดตืดติดติดทำไงทำไง ทำไงดีเนาะ นิทานจบแล้วลุงตุ๊บปองมีคำถามเด็กๆเคยไปดูเพลงพื้นบ้านหรือเปล่า ไม่ว่าจะเป็น เพลงพวงมาลัยเพลงเกี่ยวข้าวเพลงเตาะแตะ ไปดูลิเกหรือแม้แต่ไปดู หมอลำเด็กๆเคยไปดูหรือเปล่าถ้าใครไปดูบอกลุงทีนะว่าไปดูอะไรแล้วชอบหรือไม่ชอบไม่ชอบตอบลุง5คนแรกลุงส่งหนังสือตุ๊บปองไปดูเพลงพวงมาลัยมาให้ถึงบ้านเลย นิทานจบแล้ว ถึงเวลานอนของเด็กๆแล้ว กอดพ่อหอมแม่และคนที่เลี้ยงดูเด็กๆบอกรักและขอบคุณทุกคนที่ดูแลเด็กๆเป็นอย่างดี นอนหลับปุ๋ยปุ๋ยสบายสบาย จะได้ตื่นขึ้นมาด้วยความสดชื่นแจ่มใสและเบิกบาน ฝันดีนะ รักเด็กๆทุกคนนะครับสวัสดีครับ
นิทานจบแล้วนะคนดี ตอนนี้ถึงเวลาพักผ่อน เอ นอนเถอะนะนอน พักผ่อน นอนหลับ ฝันดี หลับตา นอนนะ คนดี